สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยพาชิมวันนี้พามาชมร้านอาหารตามสั่งนะครับ วันนี้ ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะครับผม ชมกันเลยนะครับ ร้านอยู่ ปากซอยพัฒนาการหกสิบแปดนะครับ อันนี้กุ้งอะไร
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งอ่า ข้าวผัดกุ้งผัดกุ้งให้สุกไปเลยครับนี่ไข่ตอกใส่ลงไป อืม ข้าวผัดกุ้ง นี่ข้าวผัดกุ้ง ผัดไข่ให้สุกนะครับ รอใส่ เครื่องปรุงนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ช่องเสือน้อยพาชิมนะครับ อยู่ตลาดสดพัฒนาการซอยหกสิบแปดนะครับเข้ามาร้านอยู่ซ้ายมือนะครับติดกับร้าน กาแฟ เลยนะครับ Dark Coffee นี่ข้าวผัดกุ้งใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ ข้าวลงไปพร้อมกับ หอมหัวใหญ่ คะน้า เครื่องปรุงก็รสดีผงชูรส น้ำตาลอย่างละครึ่งช้อนนะครับ ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ นี่ผัดลงไปนะครับ หอม ข้าวผัดกุ้ง นี่ผัดผัดให้เข้ากันนะครับ กุ้ง อืมหอมน่ารับทานมาก วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตก นี่ โอ้ยลงไปแล้วพอหมูกรอบ กับเพราหมูกรอบ ใส่พริก นี่ โอ้ย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กะเพราหมูกรอบราดข้าว อันนี้ต้มจืด หมูสับ เต้าหู้ไข่นะครับนี่เครื่องปรุงก็ลงไปแล้ว ผงปรุงรสซอสปรุงรส ผักกาดขาวต้นหอม กุ้ยช่าย ใส่หมูสับลงไปรอให้เดือดนะครับผม วันนี้ท้องฟ้า หลังจากตก ตั้งแต่บ่ายสองลงมาก็หยุดนะครับฝนที่กรุงเทพ เวลาตอนนี้ประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับ ดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับช่องเสือน้อยพาชิมนะครับ ถ่ายร้านหนูแดงโภชนาอยู่ตลาดสดพัฒนาการ อยู่ ปากซอยพัฒนาการหกสิบแปดนะครับผม วันนี้เป็นไงบ้าง รวยกันไหมครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับเดือนกันยาสองพันห้าร้อย ยี่สิบสองนะครับ ถ้างวดนี้ไม่ประสบ ความสำเร็จสมหวังก็งวดหน้าแก้ตัวกันใหม่นะครับ อย่าเพิ่งท้อนักลงทุนทั้งหลาย <laughs> สวัสดีหน่อย พ่อครัวได้ยิ้มพ่อครัวได้สมหวังไหมล่ะ พ่อครัวใหญ่เนี่ยสวัสดีครับเออสงสัยจะเงียบงวดนี้สมหน้ามึง <laughs> โดนแดด สมหน้ามึงว่าแล้วจะแทงหลาย สวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ หมูกรอบ กระเฉดนะครับนี่ หมูกรอบกระเฉดไฟแดงนะครับใส่ลงไปเครื่องปรุงก็มี น้ำมันหอย มันหอยแล้วก็ เครื่องปรุงผงชูรสรสดีนะครับซอสปรุงรสนี่พริกอันนี้ลูกค้าใส่พริกด้วยนะครับ ชอบเผ็ดพริกกระเทียม หมูกรอบกระเฉดนะครับผม หอมสุดยอดนะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไข่ดาว ตอกไข่ลงไป โอ้ ไข่ดาวสุกด้านหลังข้างหน้าไม่สุก ไข่ดาวสุกด้านหลังด้านหน้าไม่สุก โอเคลูกค้าชอบประมาณนี้นะครับ อันนี้ อะไรเนี่ย ปลาหมึกกับกุ้งอะไรน้ำมันหอยละหรือกะเพรา นี่ กุ้งกระเทียม เครื่องปรุงก็มี ผงชูรสรสดีนะครับน้ำมันหอย อันนี้ใส่อย่างละครึ่งช้อนชาพอนะครับน้ำมันหอยก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นี่ กระเทียมนะครับ ปลาหมึกกุ้งกระเทียม ราดข้าว นี่ วันนี้ฝนไม่น่าจะตกแล้วนะครับ ท้องฟ้าแดดเริ่มออกแล้วนะครับ ท้องฟ้าเริ่มออกแล้ว ร้านอยู่ปากซอยพัฒนาการ หกสิบแปด นะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจมาชิมมาลองมาชิมได้เลยนะครับ ถ้าอยาก จะทำอาหารหรือทำไม่เป็นนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะ ตอบให้ทุกรายละเอียดเลยนะครับ เบอร์โทรที่ร้านก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับ ร้านหนูแดงโภชนาอาหารตามสั่ง บริการส่งไลน์แมนกับโคลินรูทด้วยนะครับ คนละครึ่งก็มีนะครับวันนี้วันที่หนึ่งมาใช้กันได้เลย อันนี้ พริกเผาหมู พริกเผาหมู นี่ เครื่องปรุงลงไปแล้วนะครับก็มีพริกเผาผงชูรสรสดีน้ำตาลนะครับเหมือนเดิม โหระพานิดหน่อย นี่ใส่ลงไป โอ้ยหอม เข้ากันเลยนะครับ พริกเผาหมู เผาหมู อันนี้สุกี้ สุกี้น้ำ นี่สุกี้น้ำใส่หมูนะครับ นี่สุกี้ กี้น้ำใส่หมู